เราเราไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนเท็จเนาะในในในข่าวในส่วนนี้ก็ต้องมีข้อมูลหลายๆอย่างแล้วก็ต้องในการเดี๋ยวนี้เราก็ต้อง search หาข้อมูลด้วยว่าอันไหนน่าจะเป็นมากกว่าประมาณนั้นอยู่ในการวิเคราะห์ของเราด้วยในส่วนหนึ่งในความเชื่อส่วนตัวด้วยค่ะ
คือจั่งเขาบอกเฮาว่าเฮาสิได้เงินผู้เฒ่าเดือนละสามพันมันก็บ่แม่นเขาก็ตั๋วให้เฮานำเบิ่งเขาเรื่อยๆว่าเดือนนั้นสิแม่นเดือนนี้สิแม่นมันก็บ่แม่นมันเป็นข่าวขี้ตั๋วอันนี้คือข่าวปลอม
ข่าวปลอมตัวอย่างเช่นเหตุการณ์ความรุนแรงที่อุทัยสวรรค์นะคะ ก็จะมีข่าวรายงานบอกว่ามีเด็กเสียชีวิตจำนวน สี่สิบคน แต่พอรายงานจริงๆแล้วไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
ซึ่งมันส่งผลยังไงต่อคนอื่นๆแล้วก็เราบ้าง
ทำให้คนอื่นรู้สึกหดหู่ตกใจเยอะขนาดนี้เลยเหรอ แต่ว่าถ้าเราเสพจริงๆแล้วก็ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
ที่ได้อ่านนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เพื่อนว่าค่ะ แต่ว่าเขาบอกว่าผู้ก่อเหตุนะ เดินทางไปจุดนั้นจุดนี้ค่ะทำให้คนน่ะ เอ่อ ตกใจค่ะ ว่าบางทีบอกว่ามาถึงไทยวัสดุแล้วนะอย่างเงี้ยพนักงานไทยวัสดุก็แตกกระเจิงเลยเขาวิ่งหนีไปตามทุ่งนาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แบบว่าอย่างเขาโทรเข้ามาโทรศัพท์จะให้ลงทุนอย่างงู้นอย่างนี้ครับแต่ว่าแต่มันไม่เป็นความจริงเป็นข่าวที่หลอกลวงเยอะแยะเลย ครับมีติดต่อกับโทรศัพท์ของเรามา จะลงทุนอย่างงู้นอย่างนี้มันเป็นข่าวปลอม
มันสร้างผลเสียสร้างผลร้ายกับสังคมยังไงบ้างคะ
โอ้อันตรายมากเลยครับข่าวตัวนี้ครับถ้าเงินเราออกไปปุ๊บมันจะสูญหายไปแบบพริบตาเลยล่ะนะ
ในปัจจุบัน สื่อและเทคโนโลยีได้พัฒนาอย่างรวดเร็ว ผู้คนบริโภคข่าวสารผ่านสื่อสังคมออนไลน์กันมากขึ้น เมื่อมีอินเทอร์เน็ต ทุกคนก็เป็นได้ทั้งผู้รับและผู้ผลิตข่าวสารข้อมูล นอกจากจะมีข้อมูลที่เป็นความจริงเป็นประโยชน์แล้ว ยังมีเนื้อหาที่เป็นข่าวปลอม ข่าวหลอกลวง ความคิดเห็นส่วนตัว เนื้อหาโน้มน้าวชักจูง โฆษณาชวนเชื่อ เนื้อหาสร้างความแตกแยก และสร้างความเข้าใจผิด ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็น Fake News ภัยร้ายที่ใกล้ตัว
ในขณะที่ว่าการเสพสื่อข่าวปลอมเนี่ยหรือข่าวจริงโดยทุกวันนี้ ยอมรับว่าเป็นเรื่องที่ทุกภาคส่วน แก้ยาก ทุกหน่วยงานก็ ก็บอกว่านี่คือปัญหาของสังคม อย่างในอย่างในยกตัวอย่างอย่างในสถานศึกษาเนี่ย เเราจะบอกว่าห้ามเด็กนักเรียน เอ่อเล่นโทรศัพท์ขณะเรียนหรือว่า ใช้โทรศัพท์ แล้วก็ หลายๆหลักกิจกรรมเพียงแต่ว่า มันก็คือห้ามไม่ได้ ทุกคนสามารถเสพสื่อการเสพข่าวต่างๆนั้นมันทั้งมีทั้งข่าวดีและไม่ดีข่าวปลอมและข่าวจริงใช่ไหมฮะ งั้นคิดว่าประเด็นนี้เนี่ย ทุกคนควรจะต้องตระหนักดูก่อนว่า ข่าวนั้นมันกระทบกระเทือน กับสังคมมากน้อยเพียงใดกับสถาบันมากน้อยเพียงใด การที่เราจะเสพสื่อ ต่างๆนั้นคงจะต้อง วิเคราะห์ก่อนนะครับ คือหาแหล่งข้อมูลที่ไปที่มาให้ชัดเจนก่อนว่า ข่าวนั้น เป็นข่าวจริงมากน้อยเพียงใดครับ
ผลกระทบของ Fake News สามารถส่งผลเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินได้ ทำให้ผู้รับสารตัดสินใจผิดพลาด เกิดความตระหนกตกใจ ผู้ถูกแอบอ้างได้รับความเสียหาย และทำให้เกิดความขัดแย้งในสังคม แต่เราทุกคนสามารถรู้เท่าทัน Fake News ได้ ด้วยการตรวจดูให้แน่ใจว่าคอนเทนต์ที่เรากำลังอ่าน ถูกเขียนขึ้นโดยแหล่งที่มาที่น่าเชื่อถือและมีชื่อเสียงด้านความถูกต้องหรือไม่ หากเรื่องราวมาจากองค์กรที่ชื่อไม่คุ้นเคย ควรตรวจสอบเพื่อความแน่ใจอีกครั้ง ตรวจสอบหาต้นตอของข่าว สอบถามผู้เชี่ยวชาญ หรือสอบถามไปทางเพจ Facebook ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย Anti Fake News Center Thailand ซึ่งทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้เปิดเพจขึ้น เพื่อช่วยตรวจสอบข่าวสารที่มีผลกระทบต่อผู้คนในวงกว้าง และที่สำคัญ ทุกคนควรเอ๊ะก่อนเชื่อ และควรเช็คให้ชัวร์ก่อนแชร์